สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ สายไฟสว่านที่ชำรุดแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย เราจะมาทำให้มันสมบูรณ์แบบและใช้งานได้เหมือนเดิม ให้และปลอดภัยด้วยนะครับ รูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆ เราก็ต้องมาถอดน็อต ตามตำแหน่งที่เขากำหนดแบบนี้นะครับ คลายออกทุกตัวเลยนะครับ นี่แล้วเราก็เคาะนิดนึง เพื่อที่ว่ามันแน่นมันก็จะได้คลายตัวออก ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องใช้ไขควงเล็กๆแบบนี้แงะออกนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยๆเปิดนะครับ เผื่อว่ามันมีสปริงหรือเฟืองอย่างอื่น มันจะหลุดออกแล้วเราก็ไม่เห็นตำแหน่ง แต่อย่างนี้น่าจะ ปลอดภัยนะครับอย่างนี้เมื่อเราเห็นสภาพแบบนี้แล้ว เราดูตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ ว่า มันเป็นอย่างไรบ้าง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ซองถ่านเราก็เช็ดดูความเรียบร้อยต่างๆ ว่ามันยังอยู่ในสภาพเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นจระบีเดิมที่ใช้อยู่ก่อนแล้วนะครับ มันของเก่านะครับ นี่เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไป เราก็จะมาถอดสายไฟตรงนี้ก่อน นะครับ นี่ตัวนี้ตัวจับสายไฟ ไม่ให้มันขยับ ข้างในนะครับ ก็คือจับสายให้แน่นอย่างนี้ เราก็คลาย2ตัวนี้ออกนะครับ นี่ เมื่อคลาย2ตัวนี้ออกแล้ว เราก็ทำการดึงสายขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่แงะมันขึ้นมาเลย ตรงนี้มันเป็นตัวจับของเดิมอยู่นะครับ มันขาดข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับ นี่มันขาดเราก็แงะมันขึ้นมาแบบนี้เลย โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว นี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็มาดูสายไฟกัน นี่ เราก็จะต้อง ตัดสายตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่แกะผ้าเทปออก แล้วก็ทำการ ตัดสายเพื่อที่จะทำการ เชื่อมกันใหม่นะครับ นี่ตัดออกเลย แบบนี้นะครับ นี่ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็ เอาของเก่าออกที่เราไม่ใช้นี่เอาออกมันขาดหมดแล้วนะครับ อันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเราก็ทิ้งไป นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ เช็คดู ความเรียบร้อยก่อนนะครับว่าสายไฟ ไม่ขาดไม่หักอะไรแบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็ปลดตัวนี้ออก นี่เป็นผ้าเทปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการตัด ผ้าเทปเก่าออกนี่ตรงนี้เราต้องเอาออกนะครับเพื่อนๆนี่แกะออกไปเลยแล้วเราก็ตัด เผื่อ สายทองแดงไว้หน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะทำการ ปอกแล้วก็เชื่อมเข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ มันจะมี2เส้นอย่างนี้มันไม่ยากนะครับเพื่อนๆมันเป็นเอ็นสายนิวตันกับสายลายแค่นั้นนะง่ายๆแล้วก็ปอกสายไฟรอไว้ก่อนก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เลย ทั้งสองข้างเลยนะครับข้างนี้ด้วยเพื่อนจะใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้นะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้ตัวนี้ ตัวตัดตัวนี้มันจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เราก็ตัดแบบนี้ออกเลยนะครับนี่ทำหัวเผื่อเอาไว้ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วเราก็ทำการพันเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ ให้มันแน่นแล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อมเข้าด้วยกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดู อุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับว่ามันมีส่วนตรงอื่นต้องแก้ไขหรือเปล่าตรงนี้คอย สว่านนะครับ ตรงนี้ ยังสภาพยังใช้ได้อยู่นะครับแต่เป็นรอยนิดๆหน่อยๆอันนี้ซองถ่านนะครับ พวกนี้จะใช้ถ่านชุดด้วยนะครับ เป็นสปริง นี่นะครับสองข้างข้างล่างกับข้างบนเราก็เอาออกมาดูนิดนึงก่อนก็ได้นะครับว่ามัน หมดหรือเปล่าถ้ามันหมดเราก็ทำการเปลี่ยนด้วยนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ ตรงนี้เราก็ต้องตรวจเช็คความเรียบร้อยด้วยนะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วมันจะ มีขั้วไฟที่จะทำให้ ถ่านทำงานด้วยนะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปให้ครบ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาดู จาระบีเก่ากันก่อนนะครับว่าสภาพมันเป็นอย่างไรอันนี้รู้สึกว่ามันจะดำมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะลุงตุ้ยใช้สีดำแบบนี้นะครับจาระบีมก็จะมีหลายแบบนะสีแดงก็มีนะครับสีเขียวก็มีแล้วแต่นะครับแต่ลุงตุ้ยมีสีดำแบบนี้นะ เราก็ทำการ เอาจาระบีเก่าออกเลยนี่ทำความสะอาดก่อนไปเลยนะครับ พวกเฟืองพวกอะไรนี่ต้องระวังอย่าให้หลุดถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ต้องดูให้ดีนะครับถ้าไปแงะออกมั่วๆแล้วเดี๋ยวเราใส่เข้าไปไม่เป็น เราก็จะลำบากอย่างนี้นะครับทั้งสองอันเลยนะครับส่วนฝาก็ต้องทำด้วยนะครับ นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับนี่ มันก็จะเลอะเทอะออกมาแบบนี้นิดนึงนะครับเพื่อนๆเราก็ทำความสะอาดไปอย่างนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็จะขาวแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วยดูให้เรียบร้อยนะครับ เอา ออกเท่าที่เอาออกได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องเอาออกให้สะอาดขนาดแบบหมดจดเลยนะครับเอาแค่ พอที่เราจะใส่ของใหม่เข้าไปได้อย่างนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการ ใส่ของใหม่เข้าไปเลยอย่างนี้ นี่เพื่อนค่อยๆ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปพอประมาณ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการ ใส่สายไฟเข้าไปเหมือนเดิม นะครับเพื่อใช้งาน แต่เพื่อนจะใช้เทปพันสายก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า ลุงตุ้ยมีท่อหด ลุงตุ้ยก็จะใช้ท่อหดแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่น ลุงตุ้ยก็จะใช้แบบ เข้าไปที่ โคนสายไฟก่อนนะครับเพื่อที่เป็นด้ามใหญ่ๆออกมาอย่างนี้นะครับนี่เราก็วัดให้ดีแล้วเราก็ลนไฟไปรอบนึงก่อนนะครับนี่ให้มันหดตัว ไป1ชั้นก่อนแบบนี้นะครับ นี่ทำแบบนี้เลยแต่ของตุ้ยมีแบบสั้นๆนะครับ ถ้ามีเพื่อนมีแบบยาวก็ใช้แบบยาวทีเดียวเลยแต่นี่ลุงตุ้ยซื้อมามันมีแบบสั้นแบบนี้ก็เลยต้องมาวางประกบกันแบบนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนี่เราก็ลนไฟไปมันก็จะเป็น เนื้อเดียวกันมันจะขนานกันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ เราก็ต้องใส่เข้าไป สักหลายๆชั้นหน่อยก็ได้นะครับให้มันอ้วนขึ้นมานะครับเพื่อที่มันจะยืดหยุ่นได้ลุงตุ้ยก็จะทำ หลายๆชั้นแบบนี้นะครับนี่ใส่เข้าไป ตรงสีแดงสีดำมีสีอะไรก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับก็จะได้ประมาณยาวประมาณนี้แต่ลุงตุ้ยคิดว่ามันยังน้อยไปก็ เติมเข้าไปอีก นี่เติมเข้าไป <laughs> จนกว่าเราจะพอใจนะครับจนกว่ามีความรู้สึกว่ามันแข็งแรงดีแล้วก็เหมาะมือด้วยอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ทำไปนะครับค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใส่เข้าไปประมาณ 4-5 ชั้นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็จะแค่บางๆเองนะครับมันไม่ได้หนามาก เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลายๆชั้นนิดนึงนะครับ นี่เราก็ทำการลนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ พอนะครับโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนี่เพื่อนเราก็มาเล็งดูก่อนว่ามันพอไหม งี้ ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังเล็กอยู่ เราก็เติมเข้าไปอีกก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนนะครับ โอเค ลุงตุ้ยก็จะใส่เข้าไปอีกประมาณสัก 2-3 ชั้นให้มันหนาขึ้นนะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้ เราก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนจะใช้เทปพันสายก็ได้นะครับพันๆแต่ว่าเมื่อเราใช้ไปนานๆมันก็จะหลุดลอกออกมาเป็นชิ้นๆนี่แล้วลุงตุ้ยก็จะใช้แบบ ยาวทีเดียวเลยมันเป็นอันใหญ่นะครับเราก็กะให้ดีแล้วเราก็ ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยให้พอดีเลยนะครับอย่าให้มันล้ำไปมากเพราะว่าไอ้ท่อหดตัวนี้มันหดได้ครึ่งหนึ่งนะครับได้ 50% นะครับ แต่นี้มันจะหลวมไปเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในตำแหน่งที่มีท่อหดเก่ารองอยู่มันก็จะแน่นพอดีอย่างนี้นะครับนี่มันจะยืดหยุ่นได้แบบนี้เลยแข็งแรงนะครับแล้วเราก็วางลงไปตรงตำแหน่งเดิมตรงนี้นะครับนี่ กะคำนวณให้ดี อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ก่อนที่เราจะพันสายเชื่อมกันเข้าไปอย่างนี้นะ ลุงตุ้ยก็ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนและตัวเนี้ยเราก็ เอาครีม บิดให้มันเป็น แน่นเลยนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับหมุนเข้าไปหลายๆรอบ นะหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับไม่ให้มันหลุดนะครับต้องทำแข็งแรงนะครับแล้วเราก็พับไปด้านหน้านิดนึงอย่างนี้นะครับเพื่อที่ท่อหดที่เราเตรียมไว้อะมันจะสวมเข้าไปแบบง่ายๆนะครับนี่แล้วเราก็สวมท่อหดเข้าไปแบบนี้ นี่ดันเข้าไปให้สุดเลยอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ลนด้วยไฟแช็กแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับอันนี้ง่ายๆสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้งานมันชำรุดเราก็ทำเองได้แบบนี้นะครับนี่เราก็ใส่ท่อหดเข้าไป ทั้งสองเส้นเลยนะครับแบบนี้เราก็ทำเหมือนกัน นะครับ นี่เลย เราก็พันให้มันแน่นแบบนี้เพื่อนจะบัดกีก็ได้นะครับแล้วแต่งานที่เราจะทำนะครับแต่ลุงตุ้ยจะใช้แบบง่ายๆแบบนี้นะ แล้วเราก็พับลงไป ให้มันแนบนิดนึงอย่างนี้ นี่ครับ บีบให้แน่นเลยแล้วเราก็ สวมท่อหดเข้าไปมันก็จะติดนิดนึงแต่ว่าเวลามันเข้าไปแล้วมันก็จะรัด ช่วยให้แน่นขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยก็เป็นอันเสร็จนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว นี่ แข็งแรงต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับอย่าให้รั่วให้ขาดนะครับเพราะว่ามันชนกันไม่ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ต้องปลอดภัยนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็วางตำแหน่งเดิมเข้าไปแบบนี้มันก็จะมีตัวรัดที่เราถอดออกไปใช่ไหมครับอย่างนี้วางให้ดีนะครับ แล้วเราก็วางตัวรัดตัวนี้เข้าไปขันน็อตสกรูให้แน่นด้วยนะครับนี่ใส่เข้าไป เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนตอนที่เราออกมา แล้วก็ล็อกให้แน่นเลย แบบนี้นะครับ นี่ ล็อกให้แน่นทั้งสองข้างเลยนะครับอันไหนไม่ตรงเราก็ปรับให้มันตรงก่อนนะครับนี่ แน่นไปเขาก็คลายออกนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อที่เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่ขยับ มันจะขยับแค่ส่วน ล่างลงไปตรงนู้นนะครับเนี่ยมันก็จะไม่อันตราย ไอ้ส่วนที่เลยขึ้นมาอยู่ด้านในเป็นตรงข้อต่อตรงนี้มันก็จะไม่ขยับ สายมันก็จะไม่หลุดนะครับนี่เราก็จัดให้ตรงเลยอย่างนี้ครับ นี่มันจะแข็งแรงเลยนะครับเนี่ยมันจะขยับแต่ข้างนอกด้านในมันจะไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องสำคัญเน้นนิดนึงนะครับแล้วเราก็ ทำการขันให้แน่นเลยอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะขยับนี่ตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนเพราะว่าเวลาเราใช้งานดอกสว่าน มัน จะกระแทกใช่ไหมครับสายมันจะขยับไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูให้ดีก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปเนี่ยเพื่อน มันจะมีรูอยู่ตรงนี้สำหรับปรับ เป็นเจาะธรรมดา เจาะไม้เจาะเหล็ก นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจาะปูนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเล็งให้ตรงนะครับมันจะมีปุ่ม เนี่ยมันจะมีปุ่มสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่เราก็ต้องดูด้วยนะครับ กลับ ให้ดีดูด้านให้ดีนะครับ ว่ามันต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับแล้วเราค่อยประกบลงไป ดูความเรียบร้อยนะครับ มองหน้ามองหลังให้เรียบร้อยดูส่วน ต่างๆให้เรียบนี่มันก็จะแน่นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเวลามันขยับ เวลาเราใช้งานมันก็จะขยับ แค่ส่วนสายไฟปลายๆนะครับนี่ตรงนี้แล้วเราก็ลองกดดูว่ามันได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับนี่สัมผัสดูก็รู้นะครับนี่อย่างนี้ถือว่าได้ แล้วต่อไปเราก็ทำการใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมอย่างนี้เลยนะครับ ตามที่เราถอดออกมาครั้งแรกนะครับ นี่ มันจะมีน็อตสั้นอยู่2ตัวตรงคอตรงนี้นะครับ เพื่อนก็ต้องดูให้ดี ถ้าไปใช้ยาวเดี๋ยวมันก็ทะลุลงไปอย่างนี้นะครับนี่ เมื่อขันแน่นอย่างนี้ทุกตัวแล้ว นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ยากเลยนะเพื่อนๆเราก็มีสว่านกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะมาลองเทสดูเพื่อน เราก็ต่อไปถึงขั้นตอนการเทสงานของเราเราก็เสียบเข้าไป นี่นะครับแล้วเปิดสวิตช์ แล้วลองกดดูนะครับ นี่เป็นอัน ใช้ได้นะครับเรียบร้อยนะ แล้วเราก็ เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็เอาไปใช้งานได้เป็นปกตินะครับ อย่างนี้เลย นี่เพื่อน ผลงานของเราเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ลุงตุ้ยก็ทำไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนทำได้ดีกว่าก็ดีนะครับทำเพราะเราทำใช้เองนะครับ เพื่อนๆ อันนี้มันจะปลอดภัยด้วยเวลาเราใช้งานนะครับ ถ้ามันช็อตมันอะไรมันจะไม่โดนมือเราด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องคอย เช็คตรวจสภาพอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค นี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกๆครอบครัวเลยนะครับ สวัสดีครับ